สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่เอ่อกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในวงการสาธารณสุขนะครับ ก็คือบทบาทของ Enterprise เอ ไอ แล้วก็ Cloud Computing ว่ามันกำลังจะมาเปลี่ยนวิธีการทำงาน การให้บริการด้านสุขภาพของเรายังไงบ้างนะครับ เราจะอ้างอิงจากบทสรุปของผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่ง เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจเทคโนโลยีพวกนี้ให้มากขึ้น แล้วก็ดูว่าเออ มันมีเคสการใช้งานจริง ๆ ที่น่าสนใจในโรงพยาบาลยังไงบ้าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เริ่มกันที่ตัว Enterprise เอ ไอ ก่อนเลยครับเอ่อปัญญาประดิษฐ์ตัวนี้มันต่างจาก เอ ไอ ทั่วไปที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ยังไงครับ
ค่ะ คือตัว Enterprise เอ ไอ เนี่ยนะคะ มันถูกออกแบบมาเพื่อองค์กรใหญ่ ๆ โดยเฉพาะเลยค่ะ มันจะใช้เทคโนโลยีอย่างพวก Machine Learning นะคะ เพื่อหารูปแบบในข้อมูล หรือ Natural Language Processing ให้คอมเข้าใจภาษามนุษย์ อย่างเช่นเอ่อโน้ตที่คุณหมอเขียน หรือ Computer Vision ที่ใช้วิเคราะห์ภาพทางการแพทย์อย่าง X-ray อะไรพวกเนี้ยนะคะ คือมันถูกสร้างมาเพื่อจัดการข้อมูลที่ซับซ้อนมากๆ แล้วก็ปรับแต่งให้เข้ากับงานเฉพาะทางได้ดีกว่า เอ ไอ ทั่วไปค่ะ
อ๋อ ครับ ฟังดูเหมือนเป็นเครื่องมือที่แบบทรงพลังมากเลยนะครับ แล้วประโยชน์ที่จับต้องได้จริง ๆสำหรับองค์กรสุขภาพเนี่ย นอกจากเรื่องประสิทธิภาพแล้ว มีอะไรอีกบ้างครับ
แน่นอนค่ะว่าเรื่องเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุนผ่านระบบอัตโนมัตินี่ใช่เลย แต่ว่ามันไปไกลกว่านั้นนะคะ คือความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพที่มันเยอะมากๆเนี่ยได้เร็วแล้วก็เอ่ออาจจะแม่นยำกว่ามนุษย์ในบางกรณีด้วยซ้ำซึ่งมันก็จะนำไปสู่การตัดสินใจทางคลินิก หรือการบริหารจัดการที่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ยังช่วยให้องค์กรมีความยืดหยุ่นมากขึ้นด้วยค่ะ
อืม การวิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพนี่น่าสนใจมากครับ มีตัวอย่างการใช้งานจริงในโรงพยาบาลที่แบบเห็นผลชัดๆ บ้างไหมครับ
มีหลายส่วนที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ตัวอย่างเด่น ๆ ก็เช่น การใช้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ภาพถ่ายทางการแพทย์อย่าง X-ray หรือ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ คือต้องบอกว่าไม่ได้มาแทนคุณหมอนะคะ แต่เหมือนเป็นเครื่องมือช่วยให้การวินิจฉัยเบื้องต้นเนี่ยมันเร็วขึ้น หรือช่วยตรวจจับสัญญาณบางอย่างที่เอ่ออาจจะมองข้ามไปได้อะนะคะ
อ๋อ ครับครับ เหมือนเป็นผู้ช่วยอีกแรงหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกตัวอย่างที่ช่วยลดภาระงานได้เยอะเลย ก็คือระบบแปลงเสียงพูดเป็นข้อความค่ะทำให้คุณหมอหรือพยาบาลเนี่ยสามารถพูดเพื่อบันทึกข้อมูลคนไข้ได้เลย ไม่ต้องมาเสียเวลาพิมพ์เยอะๆเหมือนเดิม
โอ้โห อันนี้ดีเลยครับ
ใช่ค่ะ ก็จะมีเวลาไปดูแลคนไข้ได้มากขึ้น
การลดเวลาทำเอกสารนี่ผมว่าสำคัญมาก ๆ จริง ๆ แล้วมีด้านอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ยังมีพวกแชทบอทอัจฉริยะนะคะ ที่ช่วยให้ข้อมูลสุขภาพที่น่าเชื่อถือกับประชาชนได้ อันนี้ก็ช่วยลดความสับสนจากข้อมูลในเน็ตได้เยอะ หรือจะใช้ภายในองค์กรเองก็ได้ค่ะ เพื่อช่วยให้บุคลากรเข้าถึงข้อมูล หรือระเบียบปฏิบัติงานต่างๆ ได้เร็วขึ้น เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวด้านข้อมูลเลย นอกจากนี้ก็ยังมีการเอาไปใช้เเอ่อสรุปผลการประชุมอัตโนมัติ หรือช่วยจัดการทรัพยากรเบื้องหลัง อย่างเช่น ไอ ที หรือ Cloud ด้วยค่ะ
ครับ ฟังดูแล้ว เอ ไอ ต้องประมวลผลข้อมูลมหาศาลขนาดนั้น มันคงต้องการโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งมาก ๆ เลยนะครับ เรื่องนี้ก็คงต้องพูดถึง Cloud Computing ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ Cloud Computing นี่เป็นเหมือนฐานรากสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้ Enterprise เอ ไอ ทำงานได้เต็มศักยภาพ การที่เราใช้ทรัพยากร ไอ ที ผ่านอินเทอร์เน็ตจากผู้บริการ Cloud เนี่ย มันช่วยให้โรงพยาบาลหรือหน่วยงานสาธารณสุขลดภาระการลงทุน แล้วก็การดูแลรักษาเซิร์ฟเวอร์ฮาร์ดแวร์เองไปได้เยอะ ซึ่งตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็เริ่มนำมาปรับใช้แล้วนะคะ
อ๋อครับ การลดภาระด้านฮาร์ดแวร์นี่เป็นข้อดีใหญ่เลย แล้วคลาวด์มีประโยชน์หลักๆ ด้านอื่นอีกไหมครับ โดยเฉพาะกับงานสาธารณสุข
มีค่ะ อย่างแรกเลยคือเรื่องความยืดหยุ่น หรือที่เรียกว่า scalability นะคะ อย่างระบบที่ต้องรองรับคนเข้าใช้งานเยอะๆ พร้อมกัน เช่นระบบลงทะเบียนฉีดวัคซีนหรือ telemedicine ถ้าใช้คลาวด์เนี่ย มันจะขยายหรือลดขนาดทรัพยากรได้ตามต้องการเลย ลดปัญหาระบบล่มไปได้เยอะมากค่ะ
ครับ อันนี้เห็นภาพเลยครับ โดยเฉพาะตอนที่มีแคมเปญใหญ่
ใช่ค่ะ อีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ก็คือการสำรองและกู้คืนข้อมูล หรือ Backup and Disaster Recovery การเก็บข้อมูลสุขภาพบนคลาวด์เนี่ยช่วยให้ปลอดภัยขึ้นจากพวกภัยคุกคามอย่าง ransomware ได้ดีขึ้น แล้วการทำ ดี อาร์ บนคลาวด์ก็มักจะคุ้มค่ากว่าด้วยค่ะ เพราะจ่ายตามที่ใช้จริง แล้วก็ยังตั้งค่าได้ละเอียดมากว่าอยากให้ระบบกลับมาทำงานได้เร็วแค่ไหน อาร์ ที โอ หรือยอมรับการสูญเสียข้อมูลได้มากน้อยแค่ไหน อาร์ พี โอ อาจจะระดับชั่วโมง หรือแบบนาทีวินาทีเลยก็ได้ค่ะ
โอ้โหกำหนดได้ละเอียดขนาดนั้นเลย น่าจะช่วยสร้างความมั่นใจได้มากเลยครับ แล้วเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยล่ะครับ พวก compliance ต่าง
ค่ะ ผู้บริการคลาวด์รายใหญ่ ๆ นะคะ เขามักจะมีมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากลรองรับอยู่แล้ว อันนี้ก็จะช่วยให้หน่วยงานด้านสุขภาพมั่นใจ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบด้านข้อมูลได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้คลาวด์เองก็มักจะมีบริการใหม่ ๆ หรือที่เรียกว่า Innovation Sandbox ให้เราทดลองพัฒนาบริการสุขภาพดิจิทัลใหม่ ๆ ได้ด้วย โดยที่ความเสี่ยงต่ำค่ะ
ๆ อืม ฟังดูแล้ว เอ ไอ กับ Cloud นี่มันทำงานเสริมกันชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ คือคลาวด์เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่มันทั้งยืดหยุ่น ปลอดภัย แล้วก็มีพลังประมวลผลสูง ซึ่งจำเป็นมาก ๆ เลยสำหรับ เอ ไอ ในการเรียนรู้แล้วก็ทำงานกับข้อมูลขนาดใหญ่ ๆ การเอาสองเทคโนโลยีนี้มาผสานกันเนี่ยก็คือกุญแจสำคัญเลยค่ะ ในการสร้างระบบสาธารณสุขที่มันฉลาดขึ้น ตอบสนองได้เร็วขึ้น แล้วก็พร้อมสำหรับอนาคตดิจิทัลค่ะ
สรุปได้ว่า Enterprise เอ ไอ กับ Cloud Computing เนี่ยไม่ใช่แค่เทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่เข้ามานะครับ แต่มันเป็นเหมือนพลังขับเคลื่อนสำคัญเลยที่กำลังปฏิวัติวงการสาธารณสุข ช่วยเพิ่มศักยภาพ ลดภาระงาน แล้วก็เปิดประตูสู่โอกาสใหม่ ๆ ในการดูแลสุขภาพผู้คนเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แล้วก็อยากจะชวนให้คิดต่อไปอีกนิดนะคะว่า เมื่อข้อมูลสุขภาพต่างๆ เนี่ยมันถูกจัดการแล้วก็วิเคราะห์อย่างชาญฉลาดบนคลาวด์ได้ดีขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ พรมแดนต่อไปของการดูแลสุขภาพเฉพาะบุคคลหรือ personalized healthcare เนี่ยค่ะ มันจะเป็นยังไงต่อไป การที่เราจะคาดการณ์ความเสี่ยงโรค หรือออกแบบการรักษาที่มันแม่นยำสำหรับแต่ละคนจริง ๆ โดยใช้ข้อมูลเหล่านี้ มันจะกลายเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหนในอนาคตอันใกล้นี้คะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้
ยินดีค่ะ